สวัสดีค่ะ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การจัดกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็กด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านร่างกาย เป็นการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพที่พึงประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ สภาพที่พึงประสงค์ 2.2.1 การใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นโค้งได้ และสภาพที่พึงประสงค์ 2.2.2 เขียนรูปสามเหลี่ยมตามแบบได้อย่างมีมุมชัดเจน ด้านอารมณ์จิตใจ เป็นการประเมินพัฒนาการดังต่อไปนี้ค่ะ สภาพที่พึงประสงค์ที่ 3.2.2 แสดงความพอใจในผลงานและความสามารถของตนเองและผู้อื่น สภาพที่พึงประสงค์ที่ 4.1.1 สนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ สภาพที่พึงประสงค์ 5.2.2 ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยตนเอง สภาพที่พึงประสงค์ 5.4.1 ทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จด้วยตนเอง พัฒนาการด้านสังคม เป็นการประเมินพัฒนาการดังต่อไปนี้ค่ะ สภาพที่พึงประสงค์ 6.3.1 ใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างประหยัดและพอเพียงด้วยตนเอง สภาพที่พึงประสงค์ 7.1.2 ทิ้งขยะได้ถูกที่ สภาพที่พึงประสงค์ 8.2.1 เล่นหรือทำงานร่วมมือกับเพื่อนอย่างมีเป้าหมาย และสภาพที่พึงประสงค์ 8.3.2 ปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามได้เหมาะสมกับสถานการณ์ สำหรับด้านสติปัญญา เป็นการประเมินพัฒนาการตามสภาพที่พึงประสงค์ต่อไปนี้ค่ะ สภาพที่พึงประสงค์ 9.2.2 เขียนชื่อของตนเองตามแบบ และสภาพที่พึงประสงค์ 11.1.1 สร้างผลงานศิลปะเพื่อสื่อสารความคิด ความรู้สึกของตนเอง โดยมีการดัดแปลงแปลกใหม่จากเดิม และมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น สำหรับขอบข่ายกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่ใช้ในการประเมินในครั้งนี้นะคะ มี 2 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 เป็นการสร้างผลงานศิลปะในลักษณะกิจกรรมเดี่ยว ซึ่งจัดกิจกรรมในวันที่ 1 ของการประเมิน กิจกรรมที่ 2 เป็นการสร้างผลงานศิลปะในลักษณะกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งจัดกิจกรรมในวันที่ 2 ของการประเมินค่ะ ในวันแรกของการประเมินพัฒนาการจากกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะเป็นการจัดกิจกรรมที่ 1 การสร้างผลงานศิลปะในลักษณะการจัดกิจกรรมเดี่ยว โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจาก คุณครูจัดเตรียมสื่อต้นแบบ รูปสามเหลี่ยมคนละ1ชุด และเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งรูปสามเหลี่ยม ในการจัดกิจกรรมตามคู่มือที่ได้เสนอแนะไว้ ให้มีความพร้อมและมีความเพียงพอสำหรับจำนวนเด็ก เมื่อเริ่มกิจกรรมที่ 1 ครูนำสื่อต้นแบบรูปสามเหลี่ยมให้เด็กสังเกต จากนั้นให้เด็กเขียนรูปสามเหลี่ยมบนกระดาษ A4 ด้วยดินสอจำนวน1รูป เมื่อเด็กเขียนรูปสามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ประเมินทำการประเมินการเขียนรูปสามเหลี่ยมของเด็กรายบุคคลตามเกณฑ์การประเมิน 2.2.2 และบันทึกผลลงในแบบบันทึกผลที่ 4 หลังจากที่เด็กเขียนรูปสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กต่อเติมและตกแต่งรูปสามเหลี่ยมด้วยเศษวัสดุ ด้วยการวาด การระบายสี ฉีก ตัด ปะวัสดุให้มีความแปลกใหม่ และมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นตามจินตนาการของตนเอง ในช่วงเวลาที่เด็กสร้างผลงาน ผู้ประเมินสังเกตและประเมินพฤติกรรมเด็ก ด้านความสนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะตามเกณฑ์การประเมิน 4.1.1 และบันทึกลงในแบบบันทึกผล 4 เมื่อเด็กทำงานที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กเขียนชื่อตนเองตามแบบ ผู้ประเมินทำการประเมินผลงานการเขียนชื่อตามแบบของเด็ก ตามเกณฑ์การประเมิน 9.2.2 และบันทึกผลลงในแบบบันทึกผลที่ 4 จากนั้น คุณครูให้เด็กทุกคนนำเสนอผลงานและร่วมแสดงความคิดเห็นต่อผลงานของตนเองและเพื่อน โดยผู้ประเมินทำการประเมินเด็กในด้านการแสดงความพึงพอใจในผลงาน และความสามารถของตนเองและผู้อื่น ตามเกณฑ์การประเมิน 3.2.2 และบันทึกผลลงในแบบบันทึกผล 4 ลำดับต่อไปเป็นกิจกรรมในวันที่ 2 ของการประเมินค่ะ ในวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมการสร้างผลงานศิลปะในลักษณะกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กทำงานศิลปะร่วมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน โดยคุณครูควรจะจัดกลุ่มเด็กกลุ่มตัวอย่าง 6 คนออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ การจัดกิจกรรมนี้ ครูต้องเตรียมสื่ออุปกรณ์สำหรับใช้ประกอบการสร้างผลงานศิลปะของกลุ่ม ได้แก่ รูปภาพเส้นโค้งต้นแบบสำหรับเด็กทุกคน และจัดเตรียมวัสดุสำหรับทำงานศิลปะ เช่น เศษวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อให้เด็กแต่ละกลุ่มได้เลือกใช้สร้างผลงานของกลุ่มตามความสนใจ ก่อนเริ่มปฏิบัติกิจกรรม ครูควรแนะนำอุปกรณ์และขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดไว้ในคู่มือ จากนั้นครูแจกภาพเส้นโค้งจากสื่อต้นแบบคนละ1ชิ้น ให้เด็กตัดกระดาษภาพเส้นโค้งจนแล้วเสร็จ ผู้ประเมินสังเกตและประเมินผลงานการใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นโค้งของเด็กทุกคน ตามเกณฑ์การประเมิน 2.2.1 และบันทึกผลลงในแบบบันทึกผล 4 จากนั้นให้เด็กร่วมวางแผนการสร้างผลงานศิลปะของกลุ่ม โดยนำรูปภาพเส้นโค้งที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว และเศษวัสดุมาใช้ตกแต่งภาพตามเป้าหมายของกลุ่ม ในช่วงเวลาขณะเด็กทำกิจกรรม ผู้ประเมินทำการสังเกตพฤติกรรมตามเกณฑ์การประเมิน 5.2.2 การช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยตนเอง 6.3.1 การใช้สิ่งของอย่างประหยัด 8.2.1 การทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมายของเด็ก แล้วบันทึกลงในแบบบันทึกผล 4 ส่วน 8.3.2 ปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ผู้ประเมินสังเกตพฤติกรรม นำผลไปประกอบกับกิจกรรมการเป็นผู้นำผู้ตามในกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ ประเมินและบันทึกผลลงในแบบบันทึกผล 2 เมื่อเด็กทำงานกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ประเมินทำการสังเกตพฤติกรรมตามเกณฑ์การประเมิน 7.1.2 ทิ้งขยะได้ถูกที่ แล้วบันทึกผลในแบบบันทึกผล 4 ในกรณีที่ผู้ประเมินไม่พบพฤติกรรมที่ทำการประเมิน อาจทำการสังเกตในช่วงเวลาที่เด็กทำกิจกรรมอื่น ๆ หรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ค่ะ ทั้งนี้ผู้ประเมินและครูสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคู่มือชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะ